สวัสดีค่ะ วันนี้มามีสินค้ามา ลงให้ลูกค้าสามเล่มนะคะ มาดูความยาวของมีดกันแต่ละเล่มกันค่ะ มาดูเล่มที่หนึ่งค่ะ ความยาวของมีดอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า สันหนานะคะอยู่ที่ เจ็ด มิลด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ ยาวรวมมีดเล่มนี้ทั้งหมดเลยอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะคะ งานหนักงานเบาดูได้เลยนะคะ มีดบิ่นมีดหักด้ามแตกนะคะ ทุกกรณีค่ะตลอดการใช้งานนะคะรับประกันให้ ถ้าซ่อมไม่ได้เปลี่ยนครีมให้เล่มใหม่ทันทีนะคะ ถ้าเป็นร้านมีดช่างสันนะคะ เล่มที่สองค่ะ ความยาวของมีดเล่มที่สองนะคะ จะอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า สันหนาอยู่ที่ แปด มิลด้ามอยู่ที่ หกจุดสอง นะคะ เล่มนี้ความยาวของมีดทั้งหมดเลยจะอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ มาดูเล่มที่สามค่ะ ตัวนี้ความยาวของมีดอยู่ที่ สิบสอง นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า สันหนา แปด มิลด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ ยาวรวมของมีดเล่มนี้ทั้งหมดเลยจะอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะคะ วันนี้ปล่อยออกอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ส่งฟรีค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจเล่มไหนนะคะ ทักแชทเข้ามาเลยเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ถ้ารับหมดนะคะ ลดได้อีกนิดหน่อยนะคะ วันนี้มีอยู่แค่ สาม เล่มนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจหรือว่าสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ว่าชอบแบบไหนสไตล์ไหนหรืออยากสั่งมีดนะคะ แอด line หรือโทรสายตรงหาแม่ค้าได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม นะคะ แอด line เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่อุดหนุนทางร้านตลอดมานะคะ ขอบคุณค่ะ